ชัดเลยฮะองค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะค่อนข้างสวยนะครับ เนื้อดินของหลวงพ่อปานเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เนี่ยครับเป็นดินที่ละเอียดนะฮะไม่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายใหญ่ๆอะไรนี่ไม่ต้องไปดูเปลือกผิวเนี่ยจะมีเปลือกผิวอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าพระบ่งบอกถึงอายุแล้วก็ความแห้งของพระ ตัดจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับพระหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็หักนี่สอง สามนะครับแล้วก็ สี่เนี่ยจะตัดนี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยครับแปดคือเป็นแปดเหลี่ยมตัดมุมนะทุกองค์นะฮะทุกพิมพ์เลยนะครับส่วนใหญ่ที่พบนะ ส่วน วิธีการพิจารณาเนี่ยนะครับพระเนื้อดินนี่ไม่ได้ยากเลยมาดูนะครับบัว8 จุด 2 ชั้นเนี่ยมาเขาดูกันยังไง นี่ครับบัว8จุดก็คือนับเม็ดบัวเนี่ยครับจะมี8จุด1 2 3 4 5 6 7 8ชั้นบนก็8จุดชั้นล่างก็8จุด แต่ถ้ามาสังเกตดีๆก็จะเม็ดที่2ที่3เนี่ยนะครับเนี่ยเม็ดที่2ที่3จะติดกัน1 2 3จะมีตัวเชื่อมนะฮะ ติดกันเลยจะมีเส้น มีเนื้อติดกันนะเม็ดอื่นก็จะกระโดดเป็นตัวของตัวเองทุกเม็ดเนี่ยนะครับสังเกตแต่เม็ดที่2ที่3นี่จะติด ส่วนสังกติ ของพระเนี่ยจะนูนนะฮะกลางอกเส้นจะนูนกลางอกเลยสังกติจะเป็นเส้นนี่ครับเนี่ยสังกติเห็นปะเขาเรียกสังกติพระเนี่ยกลางอกก็จะนูนขึ้นมานะครับเป็นเส้นเป็นสันเลยถ้าพระสวยๆคมๆเนี่ยจะเห็นนะฮะ เขาเรียกสังกติตรงนี้นะครับ ส่วนตัวอุเนี่ยด้านขวามือเนี่ยจะหักเป็นฉากนะฮะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับตัดปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีเส้นแตกนี่นะครับ ตัวอุตรงนี้จะมีเส้นแตกตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขยายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ เนี่ยครับ นี่คือหางตรง ตัวอุตรงนี้ที่หักก็จะมีเส้นแตก แล้วพิมพ์นี้ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ด้านบนเนี่ย ด้านบนขอบพิมพ์เนี่ยจะนูนสูงชัดเจนด้านบนสุดเลยนะครับนี่ครับเนี่ยฮะถ้ามองไปอย่างนี้ก็จะเห็นความนูนเนี่ยครับ เส้นด้านบนนี่หลวงพ่อปานเฉพาะพิมพ์นี้นะฮะเราจะเอาไปยึดเป็นพิมพ์อื่นเพราะหลวงพ่อปานในพิมพ์เยอะมากมายนะฮะ เนี่ยจะนูนเห็นไหมครับเนื้อจะนูนขึ้นมาเป็นเส้นเป็นสันเลย เนี่ยครับชัดเจนสูงนะฮะนูนสูงเขาเรียกว่านูนสูงขึ้นมาเลยเกศส่วนเกศพระก็จะชน เนี่ยครับชนเส้นขอบบนเลย เดี๋ยวนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยผมจะชี้ฮะเนี่ยขอบนี้ก็จะนูนนี่คือการพิจารณา เม่นนะฮะเม่น แล้วเรามาดูนะฮะปลายขนเม่นเนี่ยจะเรียวแหลมคม เนี่ยฮะ ปลายขนเม่นเนี่ยดูดิ จะคมนะฮะ เรียวแหลมนะฮะ ส่วนใหญ่นะที่เจอ นะ ส่วนหางเส้นนี้จะ มาประจบกัน เนี่ยครับ หางตรงนี้ จะมาชนขอบเลย หางเส้นที่ หางเส้นนี้นะครับก็จะมาประจบชนกันอยู่ตรงนี้ พิมพ์นี้นะฮะ นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของการดูนะฮะ ส่วนเม็ดไข่ปลาพอรู้แล้วนะครับมีคู่ที่เนี่ยคู่นี้นะครับเม็ดที่2ที่3ก็จะติดกัน ส่วนตัวอื่นก็จะโดดเด่นมากนะครับสูงนูนมากเพราะว่าการแกะพิมพ์ของหลวงพ่อปานเนี่ย มีความคมชัดนะฮะ มีความคมชัด แล้วก็ เนื้อพระเนี่ยเนื้อหาเนี่ยโอ้โห ถ้าคนดูเป็นนะฮะไม่มีการแยะมีการปริหรอกครับเพราะว่าดินแน่นนะฮะละเอียดนะฮะบางครั้งก็จะเห็นเนี่ยรอยครูดนะฮะ ของการ กดพิมพ์แล้วก็ครูดนะฮะบาด นี่คือตัวล็อกแม่พิมพ์นะฮะที่บอกคือที่ความสูงขอบเนี่ยจะมีขึ้นเนี่ยบางครั้งก็โดนล่อยไปบ้างถ้าไม่ล่อยนี่จะตั้งขอบจะตั้งเลย หลวงพ่อปานเนี่ยจะเป็นพิมพ์เขาน่าจะเป็นแปดเหลี่ยมนะฮะเนี่ยเนื้อที่เกินขึ้นมาทำไมมันสูงอย่างเงี้ยนะเนี่ยดูอย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็ที่กระเทาะไปมั่งมันที่มันสูงขึ้นมาก็จะมีการหลุดก่อน เกี่ยวกับการอายุหรือว่ากับผู้ใช้นะฮะซึ่งเมื่อก่อนได้รับมาแล้วก็ถ้าสะสมดีก็จะอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็จะมีรูเจาะด้านบนเพื่ออุดผงพุทธคุณตรงนี้ บางคนเชื่อหรือว่าผงเนี่ยเอาไปใช้นะฮะ ใช้ได้เอาไปใช้สิ่งต่างๆทำน้ำมนต์หรือว่ารักษาโรคเพราะหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นพระหมอนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการพิจารณาพระเนี่ย จุดตำหนิต่างๆเนี่ยเขามีของเขาอยู่แล้วนี่ครับเป็นปางสมาธินะฮะ นะครับนั่งอยู่บนบัว 8.2 ชั้นนี่เขาเรียกเม่น บัว 8.2 ชั้นเม่น2ชั้นบัว8จุดแล้วแต่เรียกนะครับ